วิถีชีวิตคนทำมาหากิน ใส่เบ็ด น้ำหลาก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่พนมนามบุตร มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศฝนตกหลังฝนตกเนาะครับพี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่งน้ำหลากครับผม เพิ่นมาใส่เบ็ดครับผม อันนี้คือลักษณะการใส่เบ็ด น่าจะเป็นเบ็ดปลาลดครับผม เบ็ดปลาลดปลาหลาด เพราะว่าเอาเหยื่อแบบ พวกปลาพวกนี้เพิ่นสิกินเหยื่อตามพื้นดินเนาะ เขาเรียกว่าปลาหน้าดินครับผม เพิ่นกำลังมาใส่ครับผม กับบรรยากาศ บรรยากาศหลังประตูระบายน้ำครับ เอ้า มันหยังเนาะบาดน่ะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย น้ำ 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 พี่น้องเอ้ย อ๋อ โธ่ โธ่ เอาพวกพี่น้อง น้ำสิล้นประตูระบายน้ำแล้วครับ น้ำสิล้นประตูระบายน้ำแล้ว โอ้ บ่ธรรมดาน้ำนี่ครับพี่น้องเอ้ย แห้งครับ น้ำนี่แห้งล่ะ แห้งมากๆ เลย <coughs> นี่ครับผม ประตูระบายน้ำ ประตูระบายน้ำของเรา กั้นทางลำน้ำห้วยกุ่มจังครับผม โอ้ ถึงกับต้องเปิดระบบระบายน้ำเลยเนาะ เพราะน้ำหลายครับพี่น้อง พุ่นน้ำสิเต็มแล้วครับ น้ำก็สิล้นประตูระบายน้ำ เพิ่นก็เลยระบายน้ำออกก่อนครับผม ระบายน้ำออกก่อน บ่ให้เกิดความเสียหายต่อระบบเนาะครับผม โอ้ ฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง ตั้งแต่ 5 ทุ่มจนฮอดเดี๋ยวนี้ เพิ่งหยุดตกประมาณสัก 10 นาทีนี่แหละครับผม อันนี้ก็จะตกมาอีกแล้วครับ นี่คือด้านหลังครับผม ด้านหลังเด้อ อันนี้ด้านหลังครับผม ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ทางพุ่นเพิ่นก็ตึกสะดุ้งอยู่ทางในพุ่น ตึกสะดุ้งกันอยู่ทางในพุ่นครับผม เอา นี่ครับผม ด้านหลังน้ำกำลังมาครับพี่น้อง น้ำกำลังมา ปลาก็กำลังจะขึ้นครับ กำลังมา ปลากำลังจะขึ้นครับ นี่ครับผม มาเบิ่งซอยกัน มาเบิ่งนำกันครับผม เอาเบิ่งด้านหลังและด้านหน้าเนาะ โอ้ น้ำ น้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำหลากครับผม ฝนตกน้ำหลากเนาะพี่น้อง นี่คือประตูระบายน้ำลำห้วยกุ่มจังครับ นี่คือด้านหน้าครับผม นี่คือด้านหน้า โอ้ เบิ่งกันนะพี่น้อง นี่คือด้านหน้าครับผม ด้านหน้าประตูระบายน้ำ อันนี้คือด้านหน้าของกั้นประตูครับ นี่คือด้านหน้าของกั้นประตู ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ ระดับน้ำก็ขึ้นเร็วอยู่ครับผม ขึ้นเร็วอยู่ เพราะน้ำช่วงนี้กำลังรวมกันอยู่ ตรงนี้เนาะครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่ครับ นี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้าครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ